นี่เป็นกิ่ง หงเป่าสือที่ปลูกจากตุ้มตอนนะครับไม่ได้ชำนะครับ ปลูกได้สักพักเขา จะกำลังจะเริ่มแตกตานะครับแสดงว่ารากเขาติดติดดินดีแล้วเดี๋ยวผมจะใส่อาหารให้เขาแล้ว ผมจะเอา ขี้วัวครับ ครับโรยโรยรอบๆนี่ครับ นี่ครับ โรยรอบๆเขาแบบนี้แล้วก็จะใช้ จอบพรวนครับนี่อุปกรณ์ แล้วก็พรวนพรวนกลับเข้ามาแบบนี้นะครับ พรวนกลับเข้ามาแบบนี้นะครับ เดี๋ยวช่วงพรวนผมอาจจะไม่ ไม่ให้ไม่ไม่ให้ดูนะครับเพราะว่ามีคนถ่ายครับ เดี๋ยวพรวนเสร็จเดี๋ยวผมจะถ่ายให้ดูอีกที นี่ครับหลังจากพรวน เห็นไหมครับ แสงเริ่มแรงไม่เห็น ขี้วัวที่เราใส่ไปเล็กน้อยเมื่อกี้นะครับ แล้วก็พรวนกลับเข้ามา หญ้าก็ดึงออก ทำแบบนี้จะจะเป็นการใส่อาหารเขา แล้วก็ล่อให้รากเขาออกมาครับ ออกจากนี้ ตอนนี้รากเขาออกจากตุ่มแล้วน่าจะได้สักคืบหนึ่ง คืบหนึ่งแล้วก็ ในข้อมูลผมจำไม่ได้ว่าปลูกไปกี่วันแล้วเดี๋ยว คืบหนึ่งแล้วก็ ในข้อมูลผมจำไม่ได้ว่าปลูกไปกี่วันแล้วเดี๋ยวผมจะใส่ข้อมูลตอนทำคลิปให้ นี่ครับเขาจะอยู่ประมาณนี้แล้ว สารอาหารที่เราใส่ให้เขาเมื่อกี้มันจะอยู่ตรงนี้ครับ อยู่บริเวณเนี่ยสามสิบเซนเนี่ย สารอาหารเนี่ยจะล่อให้รากเขาออกมาครับที่นี่เพราะว่าเราจะลดน้ำบริเวณนี้ ให้ชุ่ม แล้วก็ฟางกบก็ได้ครับฟางกบต่อก็ได้ แต่ผมยังไม่กบครับเดี๋ยวต้องพรวนอีกทีหนึ่ง นี่พวกนี้ปลูกจาก ตุ่มตอนนะครับ